สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ กับไร่ Win & Sons Smart Farm และผมดอนนะครับ วันนี้ เรามาดูความคืบหน้าของงานเตรียมการนะครับ งานเตรียมการซึ่งตอนนี้ เรา ได้ดำเนินการ ล้อมรั้วไปด้วยนะครับรั้วซึ่งทำเป็นรั้วลวดหนามนะครับรั้วลวดหนาม เพื่อเป็นขอบเขตและบริเวณไว้นะครับ ก่อนที่เราจะทำ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็พยายามให้ความสำคัญกับขอบเขตนะครับ ขอบเขต ให้ดี ดังนั้นก็เลย ทำการ ทำรั้วนะครับทำรั้วลวดหนามนะครับ ซึ่งเสา เป็นเสาคอนกรีตอัดแรงนะครับ ตัวนี้เสาสำเร็จรูปมาแล้ว ตัวนี้จะเป็นรุ่น เขาเรียกรุ่นอะไรรุ่นเป็นรูปลักษณะเหมือนเกือกม้าเนาะเป็นเกือกม้า เป็นต้นนี้ความสูง 2 เมตร ราคาอยู่ประมาณ 125 บาทรวมขนส่ง แต่ลวดหนามเนี่ยแพงมากเลยลวดหนาม ถ้าคิดเป็นกิโลกิโลละ52 บาทเลย ซึ่งแพงแพงเหมือนกันบ้านเรา นะตอนนี้เราไล่ กั้นรั้วนะครับ กั้นรั้วเพื่อเป็น บริเวณ รั้วรอบขอบชิดนะครับรั้วรอบขอบชิด แล้วก็ จะได้ไม่ต้องมาเตรียมการทีหลัง แล้วก็ตอนนี้ ช่างจิมุระและก็ลูกน้องกำลังเตรียมวาง layout สำหรับตำแหน่งการปลูก ตำแหน่งการปลูกจริง ๆ นะครับตำแหน่งการปลูกจริง ๆ นะครับ <coughs> ซึ่งตำแหน่งประตูเราก็ไม่ได้ กว้างมากก็ใช้ 4 เมตรนะครับ ถนนทางเข้าหลักตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะเอาพวก หินเขาแถวนี้เขาเรียกว่าอะไร หินผุนะหินผุ นะครับ หินผุ ก็จะ ไล่ บดอัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางๆไม่หนานะครับ แต่ว่าลักษณะ ตอนนี้ ก็กำลังวางตัวตำแหน่งแถวปลูกจริงแล้วนะครับ ซึ่ง <coughs> ตัวนี้ก็จะ อยู่ตรงกลางกลางคันเลยนะถ้าพวกเราเห็นเชือกแดงเนี่ยนะครับ ตัวนี้ระยะห่างระหว่างต้นก็ 6 เมตรนะครับ 6 เมตร แต่ว่าระยะห่างระหว่างแถว นะครับก็ 8 เมตรนะครับ 8 เมตร แล้วก็ถนนตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็ความกว้าง 4 เมตร เอาไว้สำหรับ รถเล็กเข้าไปนะครับ รถเล็กเข้าไปแล้วก็คอย เวลาเราพ่น ยาหรือว่าการบำรุงรักษาพวกนี้นะครับ ก็จะเว้นไว้ 4 เมตรนะครับ สำคัญคือการวาง layout วาง ผังนะครับ ก็จะสลับกันไปอย่างนี้ สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรายกมา 1 2 3 3 โคก 4 โคก 5โคก ที่พี่หลวงกำลังทำอยู่เป็นโคกที่5
อันนี้รองละหนึ่งเตี้ยวใช่ไหมเตี้ยวโป
อันนี้ ครับ
รนี่
ก็เราจะปลูก ระยะ ห่างระหว่างต้นเนี่ย6 เมตรแต่ว่าปลูกแล้วลักษณะต้นคู่ ขวางแนวขวางตะวันเลย แต่ว่าระยะห่างระหว่างแถว ระหว่างคันดินตัวเนี้ยก็คือ8 เมตร กลางคันถึงกลางคันเนี่ย8 เมตร
บอกกันแต่ว่าที่เราโปรปนี้เพื่อมันทำให้พวกเราว่า
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเราปลูกแนว เหนือใต้เนี่ยเวลา
ไม่ตู้เด็ดมัน
ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งตะวันออกนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งตะวันตกเพราะฉะนั้น แดดมาตอนเช้า ก็จะสามารถ ใบของต้นทุเรียนสามารถรับแดด รับแสงเพื่อไปสังเคราะห์อาหารได้แล้วก็แดดช่วงบ่ายที่ตะวันตกก็จะเป็นแดดค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างแรงก็จะ เราจะเอาต้นกล้วยมาปลูก ฝั่งทิศตะวันตกของแถวทุกทุกต้นนะครับตรงนี้เพื่อไว้สำหรับ บังแสงแดดใน ยามบ่ายนะครับอันนี้ พี่หลวงซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของผมเองพี่ชายคนโตก็ เป็นคนปรับคัน ทั้งหมดนะครับปรับคันทั้งหมดแล้วก็ พวกผมก็วาง survey วางตำแหน่ง layout ไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับเอา อาจารย์เมียอยู่ในกล้องนี้นี่ผมอัดวิดีโอไว้นะไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าไลฟ์สดที่นี่มันไม่มีสัญญาณ
เออ
มันภาพมันจะไม่ชัด ภาพจะไม่ชัดเอาซะเลย อันนี้ นะครับเราก็จะเห็น บรรยากาศไปด้วยแล้วก็เห็นคนพูดไปด้วยนะมันจะแยกจอเลย ซึ่งถ้าเราวางแนวขวางอย่างนี้ก็หมดปัญหาเรื่องน้ำนะเรื่องน้ำเพราะน้ำมันก็จะระบาย ไปท้ายแปลงทั้งหมดเลย แล้วก็ฝั่งโน้นบ่อเราก็จะอยู่ฝั่งโน้นเลย นะครับเอาไว้สำหรับใช้น้ำในอนาคตได้นะครับส่วนรั้วเราก็กั้นรั้วรอบขอบชิดไว้หมดแล้ว นะครับซึ่ง อานรถแมคโครก็น่าจะอีกสัก วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็น่าจะใกล้เคียงแล้วเพราะว่า ฝนทำเราเอาแบบ ไม่ได้ทำงานเลย อันนี้เพิ่งมาทำเอาช่วงบ่ายแล้วนะครับเมื่อวานก็เลยให้ลูกน้องไปตัดหญ้ากัน ไปฝึกชั่วโมงบินขับเฮลิคอปเตอร์กัน <laughs> แมงปอตัดหญ้ากันใส่ปุ๋ยกันเมื่อวานกาแฟเรียบร้อยไปแล้ว
ตกลงจ่ายตั้งตังจ่ายตั้งตังกับเปิดน้ำ
ส่วนเรื่องระบบน้ำเนี่ยพอเราวาง ระบบคันเสร็จเนี่ยวางตำแหน่งต้นตำแหน่งปลูกแล้วเนี่ย คราวนี้เราก็จะมาวางระบบระบายน้ำและระบบ จ่ายน้ำแล้วซึ่งเราจะรู้ตำแหน่งทุกต้นแล้วก็เราสามารถ เช็คปริมาณของวัสดุที่จะใช้จริงๆทั้งหมดได้ทั้งโครงการได้ว่าเราจะใช้ ท่อจำนวนเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยปั๊มขนาดเท่าไหร่ ทีนี้ ตอนแรกว่าจะทำเป็น stock tank อยู่ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเรื่องงบประมาณด้วยเพราะว่ามันก็ใช้ต้นทุนเหมือนกันแต่ว่าเบื้องต้นนี่ก็คือเซตว่าเราสูบน้ำจากบ่อลูกโน้นมา
เออ
โดยทำเป็นทุ่น ปั๊มอยู่บนทุ่นแล้วก็มีหลังคามีอะไรทุกอย่างแล้วก็ อาจจะสั่งจ่ายโดยระบบ มือถือสั่งจ่ายผ่านมือถือแล้วก็ กำหนดเวลาเป็น กี่ชั่วโมงก็ว่าไปนะก็หลักการก็ประมาณนั้นนะครับ
แต่ถ้าว่าน่ะโดนทำเต็งอาจจะ4 เมตรก็ได้หรอกนะ4 เมตรนี่น่าจะโอเคว่าเพราะว่าไอ้นั่นคือว่ามันตั้งแบบนี้
ที่มันสูงมันลาดเอียงได้ใช่ไหม
เออ ถ้าทำเต็ม
ตอนแรกว่าจะทำซุ้ม ประตูด้วยแต่ว่าใช้เป็นประโยชน์คือวางแท้งน้ำข้างบนด้วย
มัน
ตอนแรกว่าจะคิดอย่างนั้น แต่เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งถ้ายังไง คิดไวทำไวอยู่แล้วนะคิดไวทำไว เราอย่างน้อยเราก็มี อาศัย อย่างหน้าเมียอย่างพี่หลวงเราก็อาศัย
เออ
ปรึกษาหารือกัน
ไม่ตรงนี้ผมอยู่เก๋บางทีผมอาจจะมาให้ก็ได้ไม่คือ
ว่า เราจะ ทำอย่างไรให้มัน ทำออกมาแล้วมันจบทีเดียวนะ มันใช้ประโยชน์ได้คุ้มด้วย นะจริงๆตรงนี้มันก็มีน้ำประปาอะไรทุกอย่างแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้น้ำประปาด้วยมัน <coughs> ต้นทุนเราจะค่อนข้างสูง
มัน
เพราะฉะนั้นเราต้องใช้แหล่งน้ำดิบน้ำตามธรรมชาติเอาก่อนแต่ว่าระบบจ่ายนั้นถ้าเกิดมันมีถังหอคอยดี
อืม
เพราะพวกนั้นคือเราสูบไปสต็อกแล้วก็ปล่อยได้เลย
มัน
นะมันจะง่าย
หายว่า
ง่ายมากเลย
ซึ่งน้ำมันจะได้ดีว่าเขาเยียวว่าน้ำมันนั้นว่า
แรงดันน้ำก็จะ
มัน โอเค
มันต่อเนื่องเพราะว่าพื้นที่มันห้อย
มัน
ลงอยู่โน้นอยู่แล้ว
เออ 4 เมตรเฮ็ดแต่ว่าลองศึกษาเลยก่อนตรงนี้
เดี๋ยวดูว่าจะจัดวางยังไงเพราะตอนแรกผมจินตนาการว่าถ้าเกิดผมทำเป็นถังเนี่ย
เออ
ผมจะทำเป็นเสาประตู
อืม
เป็นโครงสร้างคอนกรีตขึ้นมาแล้วก็ข้างบนก็เป็น
ครับ แท่งเก็บน้ำเออี
ดาดฟ้าแล้วก็ม ถังสำเร็จรูปวางอยู่ข้างบนอะไรประมาณนั้น
ตั้งพวกว่าถ้าว่าช่องปัดติดตีทักช่องรู้
ใช่เพราะว่า ทำอาจจะเอาเป็นพื้นที่ติดป้าย
ครับ
ไร่ไปเลยอะไรประมาณนั้นแหละครับ
การ มัน
กำลังคิดอยู่เหมือนกัน
แต่ผมว่าน่าจะโอเคนะลองศึกษาเลยเพราะว่าถ้าว่าเคยมีแนวคิดอะไรก็คอมเมนต์มาได้
อืม อืม
หรือว่า แนะนำก็ได้แต่ว่าจัดแท่งนี้ก็ว่าจะดีผมลองตามรายเองนะก็บอกว่าถ้าว่ามีแท่งนี้มันไอการระบบน้ำนี่มันจะดีว่า
อืม อืม อืม
เราสูบมากระจายแบบนี้
อืม ปั๊มก็ไม่ได้ทำงานหนักนะ
ลองเลย กับมันสูบขึ้นแท่งอย่างเดียวมัน
สูบ ตั้งระบบลูกลอยพอน้ำเต็มแท้งก็ตัดเลยนะ
เต็มก็มันยึด เออ
ส่วนเราจะกำหนดเวลาเปิดปิด
ไอ้นี่มันจะหายว่าเหมือนกัน
จ่ายน้ำเท่าไหร่ก็สะดวกนะ
มัน
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ลองเล่ มัน กับ
นะ
เออ
เรายังมีเวลาตัดสินใจผมตัดสินใจไวอยู่แล้วไม่เป็นห่วงนะ
มัน ลงเลขก้อนลงเลข
อืม
แต่ว่าสมมติว่า4 เมตรเข้า4 เมตร4 เมตรพอ 4 เมตรเราอาจจะจ่าย200 2,000 ลิตร
อืม
ตั้งละ2,000 ลิตรสองทั้งก็โอเค
อืม
ตั้ง2,000 ลิตรก็ที่ว่า
คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าพวกผมใช้ หลักของในหลวงทุกอย่างเลยกระบวนการห้ากระบวนการเนี่ยผมเอาไปใช้ทั้งงานก่อสร้างด้วยงาน
เออ มัน มันมัน
ในไร่ในสวนด้วยคือทุกอย่างมัน กระบวนการทุกกระบวนการมันสำคัญมากเลยนะ เราไม่ใช่ว่าเราปุ๊บปั๊บแล้วเรามาทำทันทีก็ต้องศึกษา
มันมัน
ข้อมูลมา ระดับหนึ่งไม่ถึงว่าศึกษาเยอะแค่พอรู้ไม่ได้รู้เยอะ ที่เหลือก็คือมาเรียนรู้เอาหน้างานเอานะ
มันมัน
แล้วก็เริ่มตัดสินใจทำเลย
แต่นี่รูปแบบนี้ไม่มีก็เคยดีนะนอกจากนี้ครับ
อืม โอเคไหมแบบนี้ถ้าโซนบ้านเราก็ยังน้อยนะที่จะทำแบบนี้นะ
ไม่มีเคยทำระบบนี้ดีนี่เพิ่งไรเด้แต่ว่าเราเห็นบริเวณนี้นะ
อืม มันดูเรียบร้อยด้วยนะแล้วก็การจัดการอะไรมันดูแล้วข้อดีคือมันวางระบบ
บริเวณนี้มัน ครับ
ท่อเนี่ยระบบจ่ายน้ำมันวางง่ายเพราะว่าเราสามารถวาง
ครับ ยาวแนวยาวไปเลยมัน
บนคันยาวเลยถ้าเกิดเรายกเป็นโคกซาลาเปาเนี่ยมันจะหลุมใครหลุมมันเนี่ยเราจะเดินท่อค่อนข้างลำบากนิดนึง
อันนี้มันได้เปรียบกว่านึ่งถ้าว่าคนตกมาน้ำไม่กึ่ง
นะ อืม ใช่น้ำไม่ขัง
นึ่งไม่น้ำไม่กึ่ง
คือลักษณะการขุดร่องที่เป็นร่องถนนเนี่ย
กับ
slope หรือว่าความลาดเอียงมันก็จะลาดไป
มัน
ทางท้ายนู่นครับทาง
เรียนถ้าว่าน้ำข้างนี้เป็นอุปสรรคเหมือนแต่ถ้าว่าในกรณีแบบนี้คือโอเค
ฝั่งโน้นอ่ะ ลดอัดความเสี่ยงที่จะเกิดเชื้อโรคเชื้อราที่มันเป็นอันตรายต่อพวกต้นทุเรียนพวกนี้เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันใช่
มัน มัน
นี่ก็เลย จริงๆผมก็ศึกษาข้อมูลมาพอสมควรแหละ ดูนู่นดูนี่สุดท้ายน้าเหมียผมบอกเลยว่าการเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลย
กับมัน ถูกต้อง
นะ
มัน
เดี๋ยวนี้มัน YouTube อะไรกูรูที่เขามีประสบการณ์เขาเป็นมืออาชีพเราสามารถเรียนรู้ได้ไวนะ
กับ กับ
ถือว่าร่นระยะเวลามาได้เยอะมากแล้วก็บวกกับว่าเราปรึกษาอย่างพี่หลวงเขา
กับมันแกเออ
มีประสบการณ์ด้าน เครื่องจักรด้านการจัดการแปลงในสวนอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เกียรติเขาว่า
มัน กับ มัน
ตอนแรกผมวางทิศแนวนี้ด้วยซ้ำไปแต่พี่หลวงบอกว่าถ้าวางแนวนี้น้ำซะเซาะ
เออเออ เออมันเออ
ไปหมดแน่สุดท้ายก็ต้องมาวางแนวนี้
เออ
ซึ่งเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของทุกๆคน
ถูกต้องถูกต้อง
นะ นี่คือเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วผม
แต่ถ้าว่าเหมือนที่ โดนว่าปันนวนคือถ้าเราโปรมันก็ไม่โตเด็ดเต็มทีแต่ถ้าปันนี้คือโอเคใช่ไหมเอออันนั้นอันคือแนวลักของแกการโต้ตรง
อืม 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 อืม
ตรงนี้เห็นด้วยปันนี้เราโปรต้นปันนี้เด็ดโต้ตรงว่างแต่ถ้าว่าปันนูมัน
อืม อืม อืม
ไม่เมื่อนั้นเหลาว่า
ต่อไป เราเอาตะไคร้เอา
สู้เลย มัน
กล้วยเราก็มีหน่ออยู่แล้วเนาะกล้วยไข่อยู่ในแปลง
เออ เออปรางกาเว้
กาแฟเราก็แยกมาปลูกได้ไม่ต้องไป
เออ เยมา กับ
ซื้อหน่ออีกมันก็ประหยัดต้นทุนไปได้นะ
มัน กับ
แล้วทุกวันนี้กล้วยที่ปลูกไว้ที่ไร่กาแฟมันก็ออก ผลผลิตนะ
มัน
มันก็
ได้เก็บ
มันก็ได้เอามาแปรรูปเป็นอะไรเยอะแยะเลย ถือว่าดีถือว่าดี อย่างน้อยเราก็กลับมาได้เหมือนกับเป็นการพัฒนาบ้านเกิดเราด้วยนะ
ใช่ใช่
อย่างน้อยเอา วิธีการทำงานการวางแผนงานมาใช้ควบคู่กันไปได้ นี่พอเรามาทำแบบนี้ก็จะมี ชาวบ้านหรือว่าคนที่เขาจะปลูกทุเรียนอยู่แล้วเขาก็มาเห็นเขาก็โอเค
มาดู ครับ
ก็ถือว่า เราก็แบ่งปันนะจริงๆเขาก็ทำกันเยอะนะโซนอื่นแต่ว่าโซนใน
ไม่ระบบ
ตำบลเราก็ยังน้อยอยู่เนาะ
คือที่คนเดินที่เขาทำมันเขาไม่กล้าลงทุนแบบนี้
ในตำบลเราก็ยังน้อยอยู่นะ ใช่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างคือ
ไอ้ งบมันน้อยแต่นี
ใช่ใช่ข้อจำกัด
่ถือว่าไหนว่าโอเคแล้ว
อืม
ทำแบบนี้เพื่อลงทุน
อืม
แบบนี้ถูกต้องแล้ว
อืม
แต่ว่าคนอื่นไม่ทำแบบนี้เพราะว่าการลงทุนนี้มัน
มันข้อจำกัดหลายอย่างนะ
ถูกต้อง
เรื่องปัจจัยหลายๆอย่างเรื่องเงินทุนเรื่องอะไรจริงๆพวกเราก็ไม่ใช่ว่าจะนั่นแต่ว่าด้วยความอยากทำมากกว่า
มัน
โอเคก็ให้เห็นภาพรวมว่าลักษณะงานเป็นอย่างนี้ ลักษณะงานที่เราเตรียมกันมา 3-4 วันเนี่ยถ้าเราไม่เจอฝน เข้าไปเนี่ยเราก็ไปได้ไกลแล้วนะไปได้ไกลตอนนี้ก็ไล่วาง layout ตำแหน่งจริงแล้วคราวนี้ตำแหน่งปลูกแล้ว คราวนี้เราก็รู้เลยว่า จำนวนที่แท้จริงเท่าไหร่แล้วก็เราสามารถไปเตรียมวางแผน ระบบ ระบายน้ำได้แล้วนะครับ นี่ <coughs> นายหัวใหญ่เขา ให้ อิสระในการทำงาน นะแค่วาง layout วางผังให้ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของ พี่หลวงเขาจัดการ เก็บงานเก็บรายละเอียดของเขาเองนะ ดึงคันแต่ง slope อะไรทุกอย่าง เก็บงานเรียบร้อยดีรากไม้ก็พยายามเกา ออกไปให้ได้มากที่สุดนะรากเล็กรากน้อย เมื่อวานซืนก็ลูกน้องก็เก็บไปได้เยอะอยู่กองโน้นเดี๋ยวค่อยเคลียร์ออกอีกทีนึง รากไม้เนี่ยสำคัญมากเลย รากไม้สำคัญมาก อันนี้ขั้นที่5แล้ว ยกร่องที่5แล้วนะครับ น้ำทั้งหมดเนี่ยพอฝนตกหนักๆเนี่ย น้ำ ก็จะไหล จากฝั่งที่พวกเราเห็นเนี่ยไหลมานะครับไหลมา ระบายมาทางนี้นะระบายมาทางนี้ นะครับ ซึ่ง คันเนี่ยเราเผื่อความสูงเผื่อการยุบตัวของดินแล้วนะ เผื่อการยุบตัวของชั้นดินแล้ว เพราะตอนนี้ยังเป็นหน้าดินอยู่ถ้าเกิดฝนตกหลายๆ ครั้งฝนตกหนักๆแล้วก็ระยะเวลานานๆเนี่ย ดินมันก็จะยุบตัวนะครับด้านนี้ก็จะเป็น รางระบายน้ำเลยเป็นร่องระบายน้ำหลักเลยนะครับรับมวลน้ำจากฝั่งโน้นมาจากทิศเหนือลงมาตามร่องมานะครับ แล้วก็ มาบรรจบกันตรงร่องนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งที่ขนานไปกับถนนคอนกรีตก็จะมีร่องน้ำอยู่ก็บังคับน้ำไหลมาลงมาทางนี้หมดซึ่งก็จะไม่มีปัญหาแล้วก็จะหมดปัญหาไปแล้วนะครับ ฝั่งท้ายแปลงน่ะ ก็จะเป็นลำห้วยแล้วลำห้วยก็จะรับน้ำทั้งหมด นะครับระบายน้ำไปตาม รูปร่างภูมิประเทศนะครับ ฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ตรงบ่อเรา ก็ขุดบ่อไว้สำหรับเป็นสต็อกน้ำมาแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นหลักการคร่าวๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ ให้พวกเราดูการวาง หลังจากที่เราวางตำแหน่ง ปลูกต้นทุเรียนแล้วว่าลักษณะต้นคู่นั้นเป็นอย่างไรนะ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากพวกเราทุกๆคนและก็ขอบคุณทุกคนที่ คอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา สี่พี่น้องไร่ Win & Sons นะครับทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณครับ